ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการลงทุนกันบ้างค่ะ หลายคนนะคะ จับตากันกับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ วันนี้มีหนึ่งทางเลือกมาฝากกันค่ะ เป็นโอกาสการลงทุนในฟาร์มวัวนมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับนมวัว ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามด้วยค่ะ ที่พูดถึงนี้ก็คือ DR เข้าใหม่ที่มีชื่อย่อว่า VNM สิบเก้า นะคะ อ้างอิงหุ้น Vinamilk Vietnam Dairy Product Joint Stock Company เปิดเทรดพร้อมกันวันนี้ค่ะ โดยความน่าสนใจของหุ้นตัวนี้ก็คือเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม มีโรงงานและฟาร์มวัวนมในภูมิภาคและฟาร์มคู่สัญญากว่า หกพัน แห่ง และยังมีการลงทุนในต่างประเทศกว่า ยี่สิบ ประเทศ เช่น ยู เอส เอ และก็นิวซีแลนด์นะคะ ปัจจุบันบริษัทขยายตลาดใน หกสิบ ประเทศทั่วโลกติดอันดับที่ สามสิบหก ของ World Dairy Product Company ค่ะ ผู้ที่สนใจลงทุน DR นะคะ มีบัญชีหุ้นก็สามารถเทรดได้เลย หรือว่าเทรดง่ายๆผ่านสตรีมมิ่งค่ะ เพียงแค่พิมพ์ชื่อย่อ DR ที่ท่านสนใจ อย่างตัวนี้เนี่ยพิมพ์ VNM สิบเก้า นะคะ หรือจะเป็น DR ตัวอื่นๆที่ท่านสนใจก็สามารถ พิมพ์เข้าไปแล้วก็เลือกดูรายละเอียดได้ ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ดี อาร์ ค่ะ
มี DR ดี อาร์ เอ็กซ์ ใหม่ๆ มาเป็นทางเลือกให้กับผู้ลงทุนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ลองไปศึกษากันดู